รวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนรวมใจต้านภัยยาเสพติดเพื่อเฉลิมพระเกียรติหกรอบ เรียนดีมีความสุข นปยุคใหม่ไม่พึ่งยาบ้าและยาเสพติด ชีวิตดีดี Anti Drugs
อย่าคะนอง
ลองยาเสพติด พลาดเพียงนิด
ชีวิตพังทลาย
ชีวิตพังทลาย
ชาวหนองปล้องวิทยาไม่พึ่งพายาเสพติด